ก็กราบสวัสดีทุกคนเลยนะครับพบกับช่องเก้าเก้ามิกนะครับเออที่ช่องแปลกประหลาดจัง วันนี้เราก็จะมาเดินเล่น แถวบ้านเรานะครับ อืมอย่าลืมกดไลค์ แล้วกดกระติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจริงๆก็กว่าคลิปใหม่ๆจะมาก็นานอยู่นะ โอเคเราไม่ ไปกันเลย โอเค เพราะนั้นก็จะเดินพาไปดูด้านหลังนะ ด้านหลังบ้านของผม อ่า อืมโอเคมาแล้วพอดีพ่อใช้ไปนิดหนึ่งนะครับก็ขอโทษด้วยนะครับที่ผมนั้นตัดออกนะครับ เออ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปกันต่อเลย ดูหลังบ้านผมกันเอาเฮ้ยมีผู้สำรวจมาใหม่ด้วย ไป นู่นครับดูดิผมไม่อยากจะเดินเลย โคตรรกเลยอาจจะมีงูก็ได้ ไปดูอีกฝั่งกันเถอะครับ โอ้โหฝั่งนี้ยิ่งรก มากเลย ดูสิครับโคตรรกเลยอุ้ยผมโดนหำ อุ้ยมองลูกสมุนลูกสมุนมันวิ่งกัน ลูกสมุนไป ลูกสมุนวิ่งโคตรช้าเลยนอนนอนอืม ก็พ่อมันนอนหนึ่งนอน เอามา พาไปดูอีก นั้นก็ได้เดินไป ขอตัดไปเลยนะครับ โอเคตัดมาก็จะเป็นแบบนี้นะเออโคตรตี จะมีโกโก้ สำหรับวันนี้ผม ก็ขอตัวถ่ายคลิปไปก่อนนะครับเออไม่ใช่ขอตัวลานะเฮ้ย เออไม่ใช่ผมนั้นก็ต้องขอตัวไปเล่นเกมก่อนนะบ๊ายบาย